สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่อง TREMOLO กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันเนี้ยผมมาทำอะไรแน่นอนครับผมมาเปิดคลิปแบบนี้แล้วก็มีแท่นแบบนี้ครับ ท่านผู้ชมสังเกตพลุตรงนี้ครับ พลุผมใกล้หมดแล้วครับใช่วันนี้เราจะมาทำฟาร์ม Creeper ครับแบบง่ายๆของเรากันนะครับโดยที่เราจะใช้ Endstone Bit นะครับเพิ่งผมก็ไปขุดมาจาก The End นะครับก็ขุดมาจน pickaxe เกือบพังเลยแหละแต่ก็ไปซ่อมมาแล้วนะครับวิธีการทำครับเราจะเว้นตรงนี้ไว้สามช่องครับ เพื่อให้ Creeper มันร่วงลงมาครับอ่าแล้วเราก็จะต่อขึ้นไปประมาณยี่สิบบล็อกเยอะไหมไม่รู้ครับยี่สิบบล็อกแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคต่อขึ้นมาสิบพอไหมไปอีกสักสิบก็ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเอานั่งร้านแป๊บนึงนะเราจะได้ขึ้นลงแบบสะดวกครับก็ช่วงนี้ map อาจจะ lag นิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็เริ่มใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วก็คอมมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับเราเอาไม้ไผ่แล้วเราก็จะใช้เอ่อ string โอเคนี่ฮะ นั่งร้านเพชร โอ้โหโคตรเยอะเลยพอดีเราเปิดช่องเก็บของใหม่เลยครับตรงนี้โอเค ฝากยังไม่ฝากเออไปแค่ผม เดี๋ยวเราเอาเตียงไปนอนด้วยครับเพราะว่าก็จะมืดแล้วมาแล้วลงจอดแล้วเราต่อขึ้นมายี่สิบบล็อกครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคมืดพอดีครับนอนฮึบ ทำไมชอบเล่นมุกนี้ ก็ผม ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับคนดูก็เดี๋ยวประมาณ เดือนหน้าไม่ก็เดือนนี้แหละนะครับ ผมจะมา live stream hardcore นะครับเวลาประมาณ สองสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอุ้ย พูดเพลินไปหน่อยยาวเลยปึ๊บจึ๊บตรงนี้ขุดลงฮะ โดดลงอย่าลืมใส่ปีกกันด้วยนะครับถ้าใครมีปีกนะถ้าใครไม่มีปีกก็วางน้ำไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับจะได้ไม่ร่วงลงมาตายอ่ะใช่เออผมไปเมื่อกี้ผมลืมกระจกคนดูไม่เป็นไรครับโอเคแล้วเราก็เสริมมุมด้านข้างอย่างนี้ฮึบปึ๊บอย่างนี้ครับปึ๊บปึ๊บอันนี้ด้วยปึ๊บ ปึ๊บเสริมไหมอันนี้เสริมเสริมจึ๊บอย่างนี้ครับแล้วเราก็ต่อมาตรงนี้นะครับต่อมาหกบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้ครับข้างละหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้ครับ ก็ตามนี้เลย นี่โอเค อันตรงนี้อย่าเพิ่งต่อนะครับอย่าเพิ่งต่อต่อมาครับ มาฝั่งนี้ทำเหมือนกันจากนั้นครับต่อออกด้านข้างครับข้างละห้าบล็อกครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ครับเหมือนกันนะครับสองข้างจากนั้นครับ นับบล็อกนี้เป็นบล็อกที่หนึ่งนะครับต่อออกไปห้าบล็อกครับบล็อกนี้บล็อกหนึ่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ครับแล้วก็ต่อเข้ามา หุบเข้ามาอย่างนี้เลยครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ไม่ใช่สองข้าง สี่ทางเลย สี่มุมนะครับ เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ก็ได้นะครับ จึ๊บ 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 อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นรูปทรงประมาณนาฬิกาทรายครับ ใช่ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ สาม สี่ อย่างนี้ครับ ต่อเข้าด้านในนะครับ อย่าต่อออกข้าง อย่าออกข้างนอก เออ อย่าออกข้าง พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเนี่ย จากนั้นครับ ตรงโล่งๆนี้เราก็ปิดไปเลย ทำไมผมรู้สึกว่าแสงมันสว่างจังวะบล็อกอันนี้ ใช่ไหม แสบตามากเลยคนดูดูดิ ขออนุญาตลด brightness ก่อน เออ คนดูแม่งโคตรสว่างเลย ดูดิ บล็อกแม่งโคตรสว่างเลย เดี๋ยวขออนุญาตปิด shader แล้วกันครับ แสบตา เออ ค่อยสบายตาขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แลกตัวมาด้วยความสวยใช่ไหม แล้วเราก็ล้อมรอบอย่างนี้เลยครับ ตามมุมอย่างนี้นะ ต้องสูงสองบล็อกอย่างนี้นะครับ แค่สองบล็อกพอนะ ไม่รวมหลังคาด้วยเป็นสาม เออใช่ โทษโทษ สองถูกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย สอง สองถูกแล้ว สอง สอง ขอโทษ ขอโทษ ต่อขึ้นมาสองบล็อกครับ กูต้องต่อสองหรือสามมาคนดู จำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูใน map อีกทีหนึ่งครับ เอาเดี๋ยวเราวางนั่งร้านให้มันลงไปด้านล่าง ได้ไหม ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราบินลง ป้าย ตรงนี้แล้วกันขึ้นมา ขึ้นมาเลย ได้ไหมเนี่ย ได้แหละ ไม่น่าจะชนมั้ง ไม่ชน ไม่ชน เวลาลงก็บินลงเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเอากระจกก่อนครับ มีไหมกระจก มี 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 โอ้โห มีแค่นี้ อย่าลืมเตรียมกระจกกันไว้เยอะๆเลยนะครับ น้องๆหนูๆ มีกระจกแค่นี้แต่ต้องไปหาทรายอ่ะ แถวนี้มันไม่มีทะเลทรายด้วย คนดู ผมไม่ได้เตรียมทรายไว้ ลืม เตรียมแต่บล็อกอันนี้มาทำ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วางขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมกูมาวางอย่างนี้ ไม่เป็นไร ขึ้นอันนี้ได้ครับ วางดีๆนะฮะ ไม่ได้เอาที่ขุดซิลทัศน์มานะฮะ ที่เงียบๆนี่คือใช้สมาธิ นั่น ผิดแล้วหนึ่ง อื้อหือ ช่างแม่ง ไม่เป็นไร โอเค แล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องใช้ก็คือ trapdoor ครับ เดี๋ยวอันนี้เว้นไว้ก่อนนะ trapdoor เราใช้ไม้อะไรดี ไม้อยู่ไหน อยู่นี่ โอเค เราจะใช้เป็นไม้แมงกรูฟนะครับ เอานี่ไงกระจก โอเค ถึงว่ากระจกหายไปไหน ใช้โต๊ะคราฟด้วยนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบน ต้องบอกก่อนนะครับว่า อุ้ย มันตอนไหนเนี่ย กระจก เราต้องมีแมวด้วยนะครับ สองตัวนะ ที่จะทำฟาร์มนี้ได้นะครับ เฮ้บ มาเลย หกอันนี้แป๊บๆ ไม่รู้ว่าตรงนี้ต้องวางไหมอะ จำไม่ได้ วาง ต้องวางใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปเอา end stone ก็กระจกวางเลยครับ โต๊ะคราฟก็อยู่ข้างบนเป็นไงล่ะ สุดยอด ขึ้นมาครับ ขึ้นมาเลย โอเค ตรงนี้วางไป เดี๋ยวนะ ทำไมสองข้างมันไม่เหมือนกัน โอเค แล้วก็ทำกระจกแผ่นครับ อืม ไม่รู้ว่าเยอะไปไหมด้วยนะ ต่อขึ้นมาเลย ถ้าต่อเป็นแนวตรงอย่างนี้ไม่ต้องกลัวพลาดครับ ไม่ต้องกลัวพลาดเลย เพราะว่าเราเล็งเส้นเดียว ถ้าต่ออย่างนี้ก็อาจจะระวังพลาดด้วยก็ดีฮะ จริงๆอย่างนี้เราต่ออย่างนี้ได้นะฮะ จริงๆเราเล็งแค่เส้นกลางก็ได้นะ แล้วเราก็บล็อกทางขึ้นตัวเอง นั่น มองผิด ไม่เป็นไรฮะ นั่น อุ้ย อันนี้ไม่น่าใช่ละ เล็งดีๆ เล็งดีๆ เอาละ จะเป็นปัญหาต่อไปก็คือ โอเค อันนี้วางบล็อกไว้ก่อน เพื่อเป็นทางเดินเราอะนะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกระจกให้มันเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะ โอเคครับ แล้วเราก็ต่อกระจกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ อันนี้ก็ ต้องเจาะรูด้านล่างด้วยนะครับ อย่างนี้เพื่อวาง hopper โอเค อันนี้ทางออกเราครับ step ต่อไปครับ คือฝากของแป๊บนึง เราต้องไปเอาแมวมาครับ แต่ว่านอนก่อนดีกว่า เราต้องไปเอาแมวกับพรม ใช่ เดี๋ยวเราไปเอาพรมแล้วก็เอาแมวครับ หมายถึงพาแมวกับพรมมานะฮะ ไม่ใช่ไปเอาแบบนั้นนะ อืม ถ้าเรื่องจริงจัง คุณผู้ชมแมวหาย แมวกูไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ผมลากแมวมาแมวหาย ชิบหายแล้วแมวกู อยู่ที่เดิมไหมเนี่ย เหมียวลูกพ่อ เหมียว ไอเหมียวลูก ไอเหมียวหาย อัปเดตกันหน่อยนะครับ ฟาร์มเหล็ก ตอนนี้ยังเป็นฟาร์มเดียวอยู่ครับ แต่ผมเอาพื้นหญ้ามาวางข้างล่างแทนนะครับ มันจะได้กลมกลืนกับสีหญ้านะ นี่ไงหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งอะเพื่อนมึงไปไหนอะนี่ไง ตัวดำ โอเค มาครบละ ตกใจเลยแมวหายเดินตั้งไกล มาลูกมาเร็ว เดี๋ยวขออนุญาตพาแมวกลับไปที่เมื่อกี้กันนะ ถึงแล้ว แมว วาร์ปขึ้นตามมานะ ตามมาตามมา โอเค อ้าวสองฝั่งเรียบร้อยเลย ไม่ต้องจับแยกด้วย เราจะจับแมวไว้ไม่ได้เอาไม้ขึ้นมาครับ ที่เราไม่ใช้พูบินขึ้นไปเพราะว่ามันเปลืองนะครับ เพราะว่าเราต้องขึ้นลงหลายรอบนะครับ อืม โอเคครับ มา trapdoor ไม่รู้อะครับเยอะไปก่อน ตรงนี้ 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 ตรงนี้เราจะให้แมวขึ้นรถไฟนะครับ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไม่ให้แมวนั้นโดน creeper ผลักออกนะครับ แมวเดินมา เดินมาเร็ว ลูก มานี่ มา อุ้ย เกือบตายแล้วมึง เกือบตายแล้วไหมล่ะ ตกใจเลย โอ้โห เหมียว ดื้อนะ ไปขึ้นรถ ขึ้นรถลูก อ่า นั่นแหละ เชื่อพ่อดีที่สุดลูก ถ้าเองไม่เชื่อพ่อเองจะไปเชื่อใคร โอเค แล้วเวลา creeper เดินก็จะไม่ผลักแมวออกนะครับ ต่อไปแมวตัวนี้ ไปเร็วลูก ไอเหมียวดำ ไอโอริโอ ไอช็อกโกแลต ลูกพ่อ ไป โอเค สวยงามครับ เวลา creeper เดินชนครับ แมวก็จะไม่ ออกจากตำแหน่ง นะครับ ต่อไปครับ ตำแหน่งการวางพรมแบบนี้ครับ เราจะวางไว้เป็นสี่บล็อกอย่างนี้ครับ นับตรงนี้เป็น มุมแรกนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะครับ เราก็จะวางตรงนี้ ตรงนี้ด้วยครับ แป๊บนึงนะ จะจำ <laughs> โอเค นะครับ ต่อไปเราก็จะวางมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ มันจะตรงกันแบบนี้นะครับ ต่อไปวางตรงนี้อีกหนึ่งอันครับผม ใช่ไหม ใช่นะฮะ วางแบบนี้เหมือนกันเลยสองฝั่ง อย่างนี้ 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 ถ้าเร็วไปก็ เดี๋ยวผมอ่ะปีน ปีนให้ดูว่ามันต้องใช้แบบไหนนะฮะ มันต้องวางแบบนี้ครับ มันต้องวางแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ไหม ไม่ต้องก็ได้นะ วางแบบนี้นะครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ดูตำแหน่งเอาดีๆ แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ แบบนี้ทำง่าย ผมว่านะ เอาไปแม่งหมดนี่แหละอาจจะได้ไม่ต้องขึ้นลงเตียงด้วยไป ไปขึ้นไปโอเคแล้วเราก็เฮ้ย เฮ้ยล่วงอีกแล้วกูเราเราต้องไปวางจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนโอเคแล้วเราก็แปลกๆเดี๋ยวนะมันมีข้างหนึ่งที่ผิดหนึ่งสองสาม นั่นไงกูว่าละข้างนี้ผิดคนดูโอ้โหตรงนี้พอดีด้วยโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปวางใหม่ครับก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆอ่าสี่ ข้างนี้ก็สี่สี่โอเคสี่สี่สี่โอเคหนึ่งสองสามสี่ตรงกันนะหนึ่งสองสามสี่โอเคจากนั้นครับเราก็ต้องทำสูงอีกหนึ่งบล็อกครับใช่เพื่อเป็นหลังคาของมันนะวางไปเลยอาจจะสร้างงงๆหน่อยนะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้ทำฟาร์ม Creeper เท่าไหร่นะฮะโอเคต่อไปครับสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือปิดหลังคาครับแต่ก่อนจะปิดเดี๋ยวผมว่าผมปิดตอนเช้าดีกว่าคนดูเดี๋ยวเรานอนให้มันเป็นตอนเช้าครับ เรามาทำต่อโอเคแล้วเราก็จะวางบล็อกข้างบนครับ อันนี้ทุบออก โอเค วางไปเลยอาจจะมืดหน่อยนะครับอือฮึ โอเคเอา end stone ลงมาอันนี้เว้นไว้ได้ไหม ได้นะครับถ้าเราทำหลายชั้นนะแต่ว่าผมจะทำแค่ชั้นแรกก่อนนะครับเพื่อ จะได้ไม่เสียเวลาคนดูนะครับก็ครั้งหนึ่งก็สร้างเป็นชั่วโมงอยู่นะไม่รู้ว่าผมสร้างช้าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้อะ อันนี้เว้นไว้เอาแสงก่อนก็ได้ครับแล้วเราค่อยมาเจาะทีหลัง จากนั้นครับสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ trapdoor ครับเดี๋ยวเรา craft เพิ่มแล้วเราก็จะวาง trapdoor อยู่ไหนวะ trapdoor ไว้ที่ตำแหน่งไหนดีวะลืมวะไม่ใช่ตำแหน่งที่หนึ่งครับวางให้หมดเลยจะใช้ไม้เปลืองหน่อยนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ก็เก็บไปอันนี้ไหมไม่ใช่อย่าบอกนะอยู่นี้ ไม่มีหมดแล้วโอเค เราจะใช้ trapdoor ประมาณโอเคไม้หมด เดี๋ยวเราออกไปข้างล่างกันครับ เดี๋ยวเราไปเอาไม้แมงกูฟมาเพิ่มครับ โอ้เดินโคตรไกลเลยทำไมผมไม่ใช่ผู้บินวะ ผู้แม่งก็เหลือสิบอันโอ้โห ไม้แมงกูฟโอเคเอามาชุดเดียวพอครับเดี๋ยวเราต้องไปผสมพันธุ์แมวใหม่ก่อน เราต้องรอแมวมันเกิดด้วยนะครับ เราถึงจะผสมพันธุ์แมวได้อืม นี่รูปทรงมันจะแปลกนิดหนึ่งนะฮะโอ้ชุบโอเคลงตรงนี้โอเคเดินได้ตรงนี้คนเดินได้แต่ว่าซอมบี้ไม่น่าจะเดินได้มั้งฮะจริงๆจะใช้ไม้อะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้แมงกูฟนะโอ้โหสองอันโคตรน่าเกลียดเฮิบเฮิบ เรียบร้อยไหมจากนั้นครับตรงนี้ก็ปิดไปเลยเราไปบ้านทั้งทีอะเมื่อกี้แต่ว่าเราไม่เอาเราไม่เอาแคมป์ไฟมากลับบ้านเรามีถ่านทำแคมป์ไฟไหมเนี่ย ไม่มีเดี๋ยวขอเผาก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอันพอ ถ่านไม่ต้องเอาไปก็ได้ ถ่านเก็บไว้เรามีถ่านเยอะโอเคเผาก่อนเรารวยถ่านไม่เป็นไรเราขุดแป๊บเดียว
Five minutes later.
มันต้องใช้อะไรด้วยวะ stick ด้วยใช่ไหม มีไหมเนี่ยมีอยู่ วิธีการทำแคมป์ไฟ นี่ครับทำอย่างนี้ อืมเดี๋ยวรออีกสองก้อน มา มา โอเค โอเค ได้ละหกอันครับ hopper เออ นึกอยู่ว่าจะเอาอะไรไปไหมมีกล่องไม่เหลือแล้วนะ hopper hopper อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอหา hopper hopper ก่อน มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีก็น่าจะต้อง craft อะครับ hopper หกอัน พอไหมไม่รู้อะเอามาสักแปดก็ได้ น่าจะไม่ลืมนะครับ เรากลับไปที่ฟาร์มกัน โอเค ตอนนี้เราก็ถึงฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะวางกล่องอย่างนี้ เราก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อุ้ยแปดพอดีเลย แล้วก็เอาอันนี้ครับแคมป์ไฟวางอย่างนี้เลย เพื่อที่จะได้โดน damage ของแคมป์ไฟ เราจะได้ไม่ต้องมาคอยฆ่าเจ้า creeper นะครับ แล้วก็รอมันเกิดแค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลย เราต้องไปปักท็อตด้านบนด้วยไหม ไม่ไม่มั่นใจ ส่วนไอกระจกตรงนั้นอาจจะทุบออกครับ ทุบออกเลยดีกว่า แล้วก็เอา end stone ไปใส่ขึ้นมาขึ้นมา เพราะว่าแสงอาจจะลอดเข้าไปได้ทำให้ creeper ไม่สามารถเกิดได้มั้งครับ เราจะทุบออก อุ๊ย ทุบออกแค่นี้พอครับ อาจจะไม่สวย แต่ว่าใช้ใช้ไปเถอะ อันนี้เดี๋ยวเอาออกอันนึง โอเค ทุกข้างทำเหมือนกันครับ เอ้ย ต่อขึ้นเดี๋ยวพี่ เอ้า เฮ้ย ไม่น่าใช่ละ เออ ขึ้นละ โอเค ขึ้นไป เดี๋ยวเราต้องไปปักท็อตด้านบนก่อนนะเราไม่ได้ถือท็อตมาด้วย เดี๋ยวเอาท็อตก่อน ไหนๆก็บินละ คลิปนี้ยาวหน่อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ตัดออกมาให้มันเหลือสั้นๆนั่นแหละ ท็อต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 ห้องเก็บของนี่เราใช้คุ้มมากนะฮะ แต่พูก็ใกล้หมดละ ใช้ใช้ไปเถอะ ของมันจำเป็นต้องใช้ เราปักท็อตด้านบนก่อนนะ เพื่อไม่ให้เขาเกิดนะ ไม่มีมอนเกิดตรงนี้ โอเค โอเค โอ้โหลงจอดบนนี้ไม่ได้ เอาได้ เดี๋ยวเรารอดูผลผลิตครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ น่าจะมี creeper เกิดบ้างแหละ เราจะไม่ปักท็อตตรงนี้นะครับ เพื่อกันแสงเข้าไปนะ โอเค เดี๋ยวเรารอประสิทธิภาพเมื่อ creeper มันร่วงลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะฮะ อืม
Three hours later.
โอเคทุกคนผมรู้แล้วว่าทำไม creeper ผมไม่ร่วงสักที ผมลืมปักท็อตรอบๆให้มันสว่างให้ทั่วหมด เดี๋ยวผมไปปักท็อตรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหน้าปกก็จะเห็นประสิทธิภาพของฟาร์มนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปเนี่ยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปเนี่ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ที่สำคัญอย่าลืมบินออกหรือว่าเดินออกจากฟาร์มนี้ประมาณร้อยกว่าบล็อกด้วยนะครับ เพื่อจะได้ spawn เกิดนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ